สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสองน้องมินี่คือเก่าพี่น้อง พบพ้อกับสองน้องมินี่คือเก่ายามเช้าๆอากาศ มืดอึมครึมอบอ้าวพี่น้องเอ้ย อบอ้าวฮ้อนคัก เรากำลังมาสวน สวนอยู่หนองแม่ใหญ่แหละ สิมาเก็บผัก เมื่อหนึ่ง เมือลวกกิน เก็บเมือกินอยู่บ้านปังพี่น้อง จักผักหยังเฮาก็บ่ฮู้ชื่อมันดอก เห็นพ่อน้องเทนพา มาเก็บไปลวก เพิ่นเคยกินอยู่บ้านเพิ่น ยอดหลายๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องฮู้บ่ว่าผักหยัง แต่ว่าเฮาน่ะบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ากินได้เพิ่นพากิน เด็ดเอายอดมันไปนึ่ง นึ่งกินกับป่นแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กับป่นกับแจ่ว ว่าสิเมือบ้านปัง เถื่อพอน้องมิน มีปลาป่น มื้อนึ่งมื้อลวกกินกับป่นปลา ปูทางในก็งาม ปูมีแต่เนาะยอดใหญ่ๆงามๆทางใน อากาศร้อนๆพี่น้องโอ๊ย เว้าบ่ดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิมาหาเห็ดอยู่บ้านปังต่อก่อน เถื่อว่าออกลายทางน่ะเห็ดก่อ ที่แรกว่าสิเมือมื้อวานนี่ ก็เลยว่าอยากไปหาเห็ด เลยบ่ได้เมือ ผักหยังพี่น้องสังเกตดีๆเด้อ ใหญ่บักใหญ่บักใหญ่เลย ผัดกินก็ได้บ่จังเนาะพี่น้อง ผัดคือผัดผักบกเนาะ สะอ่อนเด้ หลายคัก ยอดใหญ่พร้อมผู้ หมุดจอมาเก็บซอยเด้อพี่น้องเด้อ ดอกมันก็มีอะไรเป็นดอกสีขาว ข้างในเป็นสีม่วง เห็นแต่แม่ใหญ่มาเก็บเมื่อลวกเลย อันนี้เป็นดอก ดอกที่มันจุ่มจุ่ม จักผักอีหยังกินไปมาลอมมาลำมาลอยบ่ พอน้องเทนพากินก็เลยกินเป็น ที่แรกก็ว่าสิทางถิ่มแหละยามมันหกสวน พอดีว่าเป็นผัก ผักกินได้เลย ปล่อยไว้เลย ผู้พี่น้อง เป็นยอดงาม เลาะเข้าไปเก็บทางในก่อนพี่น้อง โอ้ จำสิงามทางในนะตึบเลย ยอดก็ใหญ่ เข้ามาข้างในก่อนพี่น้อง น้ำน้องไม่ใหญ่ จูบลำหน้าเบิด แถวนี้ก็แม่น มากบ่งาม บ่แม่นเนาะ คนละแบบ อืมต้นแค่อิหยังกินอันนี้ ฮะ จะอิหยังกินใบเบิด เหลือแต่ก้าง แมงหยังอันนี้เนาะ อ่าพี่น้องสังเกตดู แมงยังไงน่ะ สงสัยแมงไอ้แหละกินใบมัน อืมผู้ ผู้ เต็มอยู่ผู้ ผู้แถวเหงาผู้ แมงยังเนาะ แมงแข้ง จักแมงแข้งอีหยัง ป้าดโต ลำลำกันอยู่ผู้ อืม โพด แมงแข้งน้อยแต่ว่ากินบ่เป็น หึหน่อไม้พ่อใหญ่ออก น้ำจนสิบกปลาปลา เก็บผักต่อ มีแต่ยอดเริ่มเทิม อืมยุงกินเหรอ โอ้ยแมงยังเด้ ย่านเด้ พี่น้องสิว่าเขาจมอยู่ผู้เดียวเลยเนาะเสียงเขาบ่ดัง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จะติอย่าว่ากันเด้อ หักแพงคือเก่า ที่ได้อำลาพาจากเลยพี่น้องเด้อพักกล่องเก็บก่อน อยู่ดีมีแห้งพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันเบิดทุกคนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี